เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะก็คือ คราวนี้ลองมาดูโทษนะคะว่าหากทำผิดพรบคอมแล้วเนี่ยโทษที่ได้รับนะคะอาจจะถึงขั้นรุนแรงนะคะถึงขั้นรุนแรงก็คืออาจจะติดคุกหรือว่าอาจจะมีการปรับนะคะอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างค่ะในเรื่องของการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์โดยมิชอบเนี่ยตามมาตรา 5 นะคะระบุไว้ว่าผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะและมาตรการนั้นมิได้มีไว้สำหรับตนนะคะอันนี้จะต้องโทษนะคะต้องโทษระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนะคะอันนี้คือการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะคะหรือการหากเราไปเปิดเผยมาตรการป้องกันการเข้าถึงเราอาจจะไม่ได้เข้าเองนะคะแต่เราไปบอกคนอื่นว่าวิธีการในการเข้าถึงคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันคือวิธีการอะไรอันเนี้ยเราก็จะมีโทษเช่นเดียวกันนะคะเราจะมีโทษตามมาตรา 6 นะคะผู้ใดล่วงรู้มาตรการป้องกันและการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ที่ผู้อื่นจัดทำขึ้นเป็นการเฉพาะถ้านำมาตรการดังกล่าวไปเปิดเผยโดยมิชอบในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นอันนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีนะคะหรืออาจจะปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรืออาจจะเกิดทั้งจำทั้งปรับได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะโทษที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะหรือมาตรา 16 การเผยแพร่ภาพซึ่งตัดต่อในลักษณะหมิ่นประมาทมาตรา 16 เนี่ยจะเป็นมาตราที่เราจะเห็นข่าวอยู่บ่อยๆนะคะอย่างเช่นดารานะคะดารานักแสดงผู้มีชื่อเสียงเนี่ยถูกนำภาพไปตัดต่อแล้วก็นำไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะนำไปใช้โฆษณาต่างๆโดยที่เจ้าตัวเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องนะคะอันเนี้ยมันคือการผิดตามมาตรา 16 นะคะผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่นและภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้นตัดต่อเติมหรือดัดแปลงด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือวิธีการอื่นใดทั้งนี้โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังหรือได้รับความอับอายอันนี้จะมีโทษนะคะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นพึงระวังนะคะเวลาที่เราจะนำภาพของใครก็แล้วแต่เข้ามาใช้นะคะก็ให้ระลึกถึงพรบคอมฉบับนี้ค่ะลำดับต่อไปนะคะเป็นพระราชบัญญัติฉบับสุดท้ายนะคะจะเป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะพ.ศ. 2562 ค่ะเป็นพระราชบัญญัติที่ออกมาในพ.ศ.
2562 นะคะ แต่เพิ่งถูกบังคับใช้ได้ไม่นานมานี้นะคะ เหตุผลค่ะ เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ ก็คือเนื่องจากปัจจุบันนี้ค่ะมีการละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวนะคะ ของข้อมูลส่วนบุคคลเป็นจำนวนมากค่ะ จนสร้างความเดือดร้อนรำคาญ หรือสร้างความเสียหายให้แก่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งอาจจะมาจากความก้าวหน้าของทางเทคโนโลยีนะคะ ที่มีการรวบรวมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอันเป็นการล่วงละเมิดนะคะ ซึ่งตอนนี้ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ มันทันสมัยนะคะมันก็เกิดขึ้นได้ง่าย เพราะฉะนั้นเขาจึงมีพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ เพื่อจุดประสงค์หลักนะคะ ก็คือเพื่อคุ้มครองเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ซึ่งพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้จักกันในชื่อของกฎหมาย PDPA นะคะ อันนี้แหละคือชื่อของพระราชบัญญัติ PDPA นี้นะคะ PDPA ก็ย่อมาจาก Personal Data Protection Act นะคะ ก็เป็นพรบที่มีประโยชน์เขาเรียกว่าคุ้มครองตัวเราเองนี่แหละค่ะ ตัวเราเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นพรบฉบับนี้จะคุ้มครองผู้ที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเป็นสำคัญนะคะ คราวนี้ลองมาดูว่าข้อมูลส่วนบุคคลนี้มีอะไรบ้างนะคะ และอะไรคือข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนบุคคลเราจะแบ่งเป็น 2 ลักษณะค่ะ ข้อแรกข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไปนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไปคืออะไร เช่น ชื่อนามสกุลนะคะ เบอร์โทรศัพท์ อีเมลส่วนตัว ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ เลขบัตรประชาชน เลขหนังสือเดินทาง เลขใบอนุญาตขับขี่ต่างๆนะคะ ข้อมูลทางการศึกษา ข้อมูลทางการเงิน ข้อมูลทางการแพทย์ แม้กระทั่งทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถ โฉนดที่ดิน ทะเบียนบ้าน อะไรก็แล้วแต่ที่มันระบุว่ามันจะสื่อไปถึงคนที่เป็นเจ้าของข้อมูลนั้นนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล วันเดือนปีเกิด สัญชาติ น้ำหนักส่วนสูงต่างๆนะคะ IP address ของเครื่องคอมพิวเตอร์ก็สามารถระบุได้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ อันนี้คือข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไป จะมีข้อมูลส่วนบุคคลอีกประเภทหนึ่งค่ะ คือข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความอ่อนไหว เช่นอะไรบ้าง เช่น เชื้อชาติ เผ่าพันธุ์นะคะ ความคิดเห็นทางการเมืองนะคะ ความเชื่อในลัทธิศาสนาต่างๆ พฤติกรรมทางเพศนะคะ ประวัติอาชญากรรม ข้อมูลด้านสุขภาพนะคะ เช่นอะไรบ้าง โรคประจำตัวนะคะ การฉีดวัคซีน ใบรับรองแพทย์ต่างๆ พวกนี้ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลประเภทอ่อนไหวนะคะ พวกข้อมูลพันธุกรรมต่างๆนะคะ ลายนิ้วมือนะคะ พึงระวังนะคะ แบบจำลองใบหน้า ม่านตาต่างๆ อันนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความอ่อนไหวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนบุคคลก็จะแบ่งเป็น 2 ลักษณะนะคะ ในพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เขาได้กำหนดผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลตามกฎหมาย PDPA นะคะ อาจารย์จะเรียกว่ากฎหมาย PDPA นะคะ คนแรกค่ะคือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลคือใคร คือตัวเรานี่แหละค่ะ ทุกๆคนบนโลกใบนี้นะ ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ ทุกคนเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลของเราก็คือ ชื่อนามสกุลที่อยู่เลขบัตรประชาชนเนี่ยแหละค่ะ ทุกคนเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ หรือภาษาอังกฤษคือ data subject นะคะ คนที่2คือใคร คนที่2คือผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลก็คือ data controller นะคะ ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลคือใครนะคะ คืออาจจะเป็นบุคคล เป็นบริษัท หรือเป็นองค์กรต่างๆ ก็ได้นะคะ ที่เป็นคนตัดสินใจว่าจะมีการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลอะไรเพื่ออะไรนะคะ แต่ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย PDPA นะคะ เช่น หากเราไปทำงานในบริษัท บริษัทนั้นก็จะได้ข้อมูลของเราถูกไหมคะ อันนี้แหละบริษัทนี้แหละก็จะเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ บริษัททุกบริษัททันทีที่มีพนักงานคนแรกเข้าไปทำงานเนี้ยมันก็ต้องมีการใช้ข้อมูลเพื่อการจ่ายเงินเดือนถูกต้องไหมคะ อันนี้แหละล้วนเราจะเรียกคนที่มีหน้าที่ควบคุมข้อมูลพวกนี้เราว่า Data Controller นะคะ คนที่ 3 คือใคร คนที่ 3 คือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เราจะเรียกว่า Data Processor คนที่เป็น Data Processor ก็คือคนที่เอาข้อมูลเราไปใช้นั่นแหละค่ะ ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล อาจจะเป็นคน อาจจะเป็นบริษัทองค์กรอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่นำข้อมูลของเราไปประมวลผล ไปคิดเงินเดือนหรือคิดอะไรก็แล้วแต่ คนพวกนี้เราจะเรียกว่า Data Processor นะคะ แต่ทั้ง Data Controller และ Data Processor เนี่ยก็จะต้องปฏิบัติภายใต้กฎหมาย PDPA เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือความรู้เบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับกฎหมาย PDPA ค่ะ แต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะเน้นนะคะ เราจะต้องรู้สิทธิ์ของเรานะคะ ในเมื่อเราคือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้นะคะ เขาจะระบุสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลค่ะว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้างในข้อมูลของเราเองนะคะ สิทธิ์แรกค่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะได้รับแจ้ง รับแจ้งอะไร รับแจ้งว่าข้อมูลของเราเนี้ยมันถูกละเมิดที่ไหนนะคะ อันนี้เรามีสิทธิ์ตามกฎหมายเลยนะคะ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องได้รับนะคะ อันที่ 2 เรามีสิทธิ์ในการเพิกถอนความยินยอม เราอาจจะเคยให้ความยินยอมไปว่าคุณเอาข้อมูลของเราข้อมูลส่วนบุคคลของเราไปใช้ได้ แต่เราก็มีสิทธิ์ไปเพิกถอนไปบอกเขาว่าเราไม่ต้องการให้คุณเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเราไปใช้ อันนี้เรามีสิทธิ์นะคะ อันที่ 3 สิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราเองนะคะ เราสามารถมีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของเราเองนะคะ ตามมาตรา 30 อันที่ 4 ค่ะ สิทธิ์ในการแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลให้ถูกต้อง เมื่อเรารู้ว่าที่ไหนเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเราผิด เรามีสิทธิ์ที่จะแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะคะ ข้อที่ 5 สิทธิ์ในการลบข้อมูลส่วนบุคคล เรามีสิทธิ์ไปแจ้งลบข้อมูลส่วนบุคคลของเราได้นะคะ อาจจะจากเว็บไซต์ หากเราไปพบว่าข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยไปปรากฏอยู่บนเว็บไซต์อะไรแล้วเราอยากจะให้มีการลบเราสามารถแจ้งไปได้ อันนี้เป็นสิทธิ์ของเรานะคะ อันดับที่ 6 ค่ะ สิทธิ์ในการห้ามมิให้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่เราสามารถห้ามไม่ให้หน่วยงานหรือองค์กรอะไรก็แล้วแต่นำข้อมูลส่วนบุคคลของเราไปใช้ในการประมวลผลนะคะ สิทธิ์ข้อที่ 7 ค่ะ สิทธิ์ในการให้โอนย้ายข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ สิทธิ์นี้เช่น เราอาจจะไปใช้บริการที่โรงพยาบาลหรือสถานให้บริการอะไรก็แล้วแต่แล้วมีการลงชื่อนะคะ มีประวัติของเรา เรามีสิทธิ์ให้เขาโอนย้ายข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี้ยไปให้อีกโรงพยาบาลหนึ่งได้นะคะ อันนี้เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายนะคะ ตามพรบ PDPA สิทธิ์ข้อที่ 8 ค่ะ สิทธิ์ในการคัดค้านการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล เรามีสิทธิ์ทั้งห้ามมิให้เขา นำไปประมวลผลแล้วเราก็มีสิทธิ์คัดค้านนะคะในเรื่องของการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของเราค่ะเพราะฉะนั้น8สิทธิ์นี้นะคะเป็นสิทธิ์ที่เราในฐานะเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลจำเป็นจะต้องรู้นะคะเพื่อรักษาสิทธิ์ของเราค่ะในพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะได้มีการระบุนะคะว่าหลักการในการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลตาม PDPA เนี้ยเราจะสามารถเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่นนะคะวันหนึ่งเราอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่นนะคะในฐานะที่เราอาจจะอยู่ในองค์กรที่ต้องเก็บข้อมูลส่วนบุคคลสิ่งที่เราจะต้องรู้คืออะไรบ้างนะคะหลักการแรกคือต้องเก็บด้วยความยินยอมของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือ consent นะคะอันที่2ค่ะการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลที่กระทำได้นะคะก็คือป้องกันหรือระงับอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรือสุขภาพนะคะเช่นโรงพยาบาลจะถามข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะคะเช่นเรามีประวัติการรักษานะคะเราแพ้ยาหรือว่าเรามีประวัติทางด้านพันธุกรรมอะไรต่างๆอันนี้เขามีสิทธิ์เก็บนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีผลต่อสุขภาพของเรานะคะหลักการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลข้อที่3นะคะต้องเก็บตามสัญญานะคะมี contract ปฏิบัติตามสัญญาค่ะข้อที่4นะคะเพื่อประโยชน์สาธารณะข้อที่5ค่ะมีความจำเป็นนะคะแล้วก็ชอบด้วยกฎหมายข้อที่6ค่ะปฏิบัติตามกฎหมายนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลได้นะคะแต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็จะต้องอ้างอิงตามการนี้นะคะหรือเราเรียกว่า lawful basis นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสาระสำคัญของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้นะคะก็สิ่งหนึ่งนะคะก็คือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะจะต้องเข้าใจสิทธิ์ของตัวเองนะคะแล้วก็รักษาข้อมูลส่วนบุคคลนะคะแล้วก็คนที่มีหน้าที่ในการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลค่ะก็จะต้องรู้วิธีแล้วก็หลักการในการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลนะคะเพื่อไม่ให้ผิดตามพรบนะคะสำหรับในส่วนสุดท้ายนะคะที่เราอาจจะเข้าใจผิดนะคะเกี่ยวกับพวกพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะอันนี้เป็นข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะซึ่งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้เขาก็จะมีบทบาทหลักในเรื่องของกฎหมาย PDPA นะคะเขาก็ได้ออกข้อมูลมาว่าการถ่ายรูปนะคะการถ่ายคลิปติดภาพคนอื่นโดยเจ้าตัวไม่ยินยอมเนี้ยมีคำถามว่าจะผิดพรบ PDPA หรือเปล่านะคะการถ่ายรูปการถ่ายคลิปหรือว่าติดภาพคนอื่นเนี้ยเราสามารถทำได้นะคะเราสามารถทำได้กรณีที่การถ่ายรูปการถ่ายคลิปโดยติดหน้าของคนอื่นเนี้ยถ่ายคลิปติดโดยไม่เจตนานะคะและการถ่ายรูปถ่ายคลิปดังกล่าวเนี้ยมันไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้ถูกถ่ายอันนี้เราสามารถกระทำได้นะคะไม่ถือว่าเป็นการผิดพรบ PDPA นะคะการนำคลิปหรือรูปถ่ายที่ติดคนอื่นไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียโดยบุคคลอื่นไม่ยินยอมอันนี้จะผิด PDPA หรือเปล่านะคะทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเขาก็ได้ให้ข้อมูลค่ะมาว่าเราสามารถโพสต์ได้นะคะหากใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวไม่ได้แสวงหากำไร ทางการค้า แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ อันนี้เราสามารถทำได้นะคะคำถามที่ 3 ที่มักจะเจอนะคะ ก็คือการติดกล้องวงจรปิดแล้วไม่มีป้ายแจ้งเตือน อันนี้ถือว่าผิดพรบ PDPA หรือเปล่านะคะ การติดกล้องวงจรปิดภายในบ้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีป้ายแจ้งเตือน เพราะการติดกล้องวงจรปิดเนี่ยเพื่อป้องกันอาชญากรรม และรักษาความปลอดภัยของตัวเจ้าของบ้าน อันนี้ถือว่าไม่ผิดพรบ PDPA นะคะ เพราะฉะนั้นพวกคำถามต่างๆเนี่ยค่ะ เราสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เขาก็จะมีข้อมูลต่างๆ มาอัปเดตประชาชนอยู่สม่ำเสมอค่ะ เพื่อให้เราตามทันกับพรบ PDPA นี้นะคะค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราได้ทำความรู้จักนะคะ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะคะ พระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ เพราะฉะนั้นพระราชบัญญัติทั้ง 4 ฉบับนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นักศึกษาทุกคนนะคะ หรือประชาชนจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจนะคะ เพื่อที่จะประพฤติปฏิบัติตนนะคะ ไม่ให้ผิดต่อพรบแล้วก็ไม่ได้รับโทษนะคะ เพราะฉะนั้นหากต้องการที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปอ่านในตัวพรบเต็มๆได้ค่ะค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามทาง YouTube ของเราค่ะ